สวัสดีครับ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปสำหรับนักเรียนที่จะสอบ N3 นะครับเพื่อที่จะจำคำศัพท์โดยเฉพาะอาการนามภาษาญี่ปุ่นอาจจะเรียกว่าする動詞นะครับก็ปกติอันนี้นะคะก็อาจจะเรียนกับครูไทยดีกว่าครูไทยที่พูดภาษาไทยได้อธิบายเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะคะอาจจะเข้าใจง่ายกว่าแต่ว่าในฐานะเจ้าของภาษาคนญี่ปุ่นนะคะก็จะอธิบายอาการนามคลิปละสัก5คำผมก็จะอธิบายอาการนาม N3 นะครับไปเรื่อยๆตามลำดับที่ออกข้อสอบ N3 บ่อยๆนะครับจากประสบการณ์ของผมนะครับคำศัพท์ไหนนะครับออกบ่อยมากก็จะอธิบายก่อนแล้วก็ทบทวนไปเรื่อยๆด้วยนะครับดังนั้นคำศัพท์ที่อยู่ในคลิปแรกๆนะครับเป็นคำศัพท์ที่สำคัญมากๆนะครับ皆さんก็ต้องจำไว้ด้วยครับไม่ใช่ว่าแค่คำแปลภาษาไทยนะคะว่าจะใช้ยังไงด้วยนะครับเพราะว่าภาษาญี่ปุ่นคำศัพท์ค่อนข้างเยอะเนาะไออาการนามที่สำคัญที่สุดคือออกบ่อยที่สุดใน N3 นะครับอันแรกคือ希望ですはい、希望ですね。はい、希望เป็นอาการนามก็เลยถ้าจะใช้するก็จะเปลี่ยนเป็นคำกริยาเนาะเป็นคำนามที่มีความหมายการกระทำให้แปลว่าความหวังความประสงค์ถ้าจะเป็นภาษาอังกฤษก็อาจจะเป็น hope ก็ได้นะครับ hope ก็ได้หวังว่าจะเป็นอย่างนี้ในอนาคตหรือว่าอยากให้เป็นอย่างนี้ในอนาคตอะไรอย่างนี้อันนี้คือความหวังหากใช้เป็นคำกริยาก็อาจจะแปลว่าหวังหวังว่าฉันหวังว่าอะไรอย่างนี้คือความหวังของตัวเองนะครับอย่างเช่น卒業したら進学を希望します卒業ไม่น่าจะมีปัญหาเนาะอันนี้เป็นคำศัพท์ N4 ใช่ไหมคะจบการศึกษาแล้วก็進学คือเรียนต่ออันนี้น่าจะออกทีหลังนะคะอันนี้ก็เป็นอาการนาม N3 ถ้าละนี้นะคะแปลว่าเมื่อですねไม่ใช่เงื่อนไขถ้านะคะนี่คือเมื่อですねเมื่อจบการศึกษาแล้วให้ฉันหวังว่านะครับเรียนต่อ進学を希望しますอะไรประมาณนี้ให้希望するコースを伝えてくださいก็กรุณา伝えますคือแจ้งบอกですねบอกให้ทราบนะครับบอกอะไรก็โคร์สですよねที่希望しますเธอน่ะหวังอะไรนี้ว่าหวังว่าจะเรียนที่นี่โคร์สที่อยากจะเรียนอะไรประมาณนี้แหละค่ะและまだ希望を捨てないでくださいก็กรุณาอย่าทิ้งですねอย่าทิ้งนะอย่าทิ้งอะไร希望คือความหวังใช้เป็นคำนามได้แน่นอนอันนี้คืออาการนามแสดงว่าใช้เป็นคำนามได้ด้วยนะครับกรุณาอย่าทิ้งความหวังนะคะและまだรูปないでくださいคืออย่าพึ่งですよねคืออย่าพึ่งทิ้งความหวังですで希望นะคะยังมีความหมายอีกอันหนึ่งว่ามันในอนาคตสว่างสว่างอะไรอย่างนี้มีความหมายแบบนี้แต่อันนี้นะคะ N3 ไม่น่าจะออกก็เลยไม่ต้องรู้อย่าเพิ่งรู้ก็ได้นะคะ希望คือความหวังก็ได้ครับแต่ว่าวันนี้นะครับในคำศัพท์ที่5นะยังมีคำศัพท์期待แปลว่าความคาดหวังนะคะอันนี้มันต่างกันกับ希望ยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะอธิบายทีหลังนะคะอธิบายตรง期待นะคะให้คำศัพท์ต่อไปเป็น確認です確認ですねはいแปลว่าการตรวจสอบเพื่อยืนยันให้แน่ใจอันนี้ก็ออกข้อสอบบ่อยมากはいとっても大切でสำคัญมากๆถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะอาจจะแปลว่าเช็คก็ได้เช็คตรวจสอบนะครับแต่ว่าตรวจข้อสอบอะไรนี่เนี่ยใช้ไม่ได้確認นะคะแบบตรวจสอบเพื่อยืนยันให้แน่ใจว่ามันได้จริงๆไหมโอเคจริงๆไหมอย่างเช่นดูประโยคตัวอย่างนะคะ終わったらอันนี้ก็เมื่อですねเมื่อเสร็จแล้ว確認してくださいเช็คนะมา image คือแบบนี้นะคะก็เช็คด้วยนะอย่างนี้เสร็จแล้วก็ไม่ใช่ว่ากลับได้แล้วต้อง確認しますอีกครั้งว่ามันเสร็จจริงๆไหมเรียบร้อยหรือยังอะไรอย่างนี้ตรวจสอบเพื่อยืนยันให้แน่ใจนะครับ今忙しいのでเนื่องจากตอนนี้นะคะยุ่งก็เลย後で確認するねเดี๋ยวเช็คทีหลังนะอย่างนี้อย่างเช่นนะคะ部下ทำเอกสารเสร็จแล้วคืออยากให้上司พวกเรานะคะตรวจว่ามันถูกต้องจริงๆไหมอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้นะคะยุ่งมากก็เลยเดี๋ยวจะตรวจให้ทีหลังนะคะมันทำเสร็จอยู่แล้วแต่ว่ามันถูกต้องจริงๆไหมเดี๋ยวฉันจะเช็คเพิ่มอะไรประมาณนี้เพื่อยืนยันให้แน่ใจですねはいすみません確認するの忘れましたนี่ yes のขอโทษนะครับลืมอะไรคะ確認しますตรวจเพื่อยืนยันให้แน่ใจคือคิดว่าทำเสร็จแล้วมันดีแล้วทำดีแล้วเรียบร้อยแล้วแต่ว่าน่าจะมีความผิดพลาดอะไรสักอย่างแหละก็เลยขอโทษว่าฉันนะครับลืม確認しますคือไม่ได้ตรวจดีๆอะไรประมาณนี้ให้確認しますมาแปลว่าเช็คですねตรวจสอบเพื่อยืนยันให้แน่ใจค่ะให้คำศัพท์ต่อไปให้คำศัพท์ต่อไปคือ観察ですให้観察คือการสังเกตนะครับคือ image ของ観察คือแบบนี้ですภาพเป็นแบบนี้เนาะเหมือนโคนันอาจจะแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า observe กันนะ observation อันนี้เป็นคำนามก็เลย observation แต่ถ้าเป็นคำกริยาก็ observe observe นะครับมันความหมายประมาณว่าเพื่อที่จะรู้ดีๆนะคะก็สังเกต observe ดีๆอะไรอย่างนี้ว่าเขาจะขยับยังไงวะเขาจะเปลี่ยนแปลงยังไงวะมันมองมัน image คือมันภาพนี้เนาะ例えば一日中アリを観察していましたทั้งวันですね一日中ทั้งวันนะคะアリを観察していましたですね観察しますアリアリคือมดですよねก็ image คือแบบนี้นะคะว่าอารินะคะทำงานยังไงเดินยังไงเพราะว่าอยากรู้ว่าอารินะคะจะใช้ชีวิตอย่างไรก็เลยเราก็観察しますดีๆสังเกตですよねはいเช่น変な人がいるのでこっそり観察していますはいのでเพราะว่ามีคนที่แปลกแปลก変ですよねโอ้มีคนแปลกอ่ะเราก็เลยこっそりคือแอบแอบใช่ไหมครับ観察しますคือสังเกตนะครับคือมองเขาว่าเขาเป็นคนแบบไหนวะคนแปลกเนาะหรือคนปกติหรือเปล่าไม่รู้ทำไมเขาเป็นแบบนี้วะอย่างนี้คือ観察しますคือ observe มองเมื่อกี้ก็มองว่าเพราะว่าอยากรู้ว่ามดนะคะเป็นอย่างไรก็เลยมองสังเกตใช่ไหมกรณีนี้ก็อยากรู้ว่าคนแปลกคนนั้นอะเป็นคนแบบไหนก็เลยมองอย่างนี้อ๋ออย่างนี้อย่างนี้ はいประโยคที่3นะคะ私のこれ趣味ですねคำศัพท์ N5 หรือเปล่า趣味ですね趣味です星を観察することです皆さんมีคนที่มี趣味แบบนี้ไหมはいงานอดิเรกของฉันนะครับ星を観察することです観察しますคือ observe สังเกตですね星คือดาวですよねมองดาวว่าดาวเป็นยังไงวะมันขยับยังไงมันสว่างมืดอะไรอย่างนี้มองว่าดูการเปลี่ยนแปลงแล้วก็อยากรู้ดาวมากกว่านี้อะไรอย่างนี้อันนี้คือ observe 観察สังเกตですはいต่อไปいきますはいคำศัพท์ที่ออกบ่อยอันดับที่4คือ完成อันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าไม่มีคำศัพท์ที่คล้ายกันแปลว่าการเสร็จสมบูรณ์นะคะอะไรก็ได้ทำอะไรสักอย่างนะคะเสร็จสมบูรณ์ก็จะใช้完成ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็อาจจะเป็น complete completion อะไรอย่างนี้นะคะมักใช้กับตึกอาคารนะคะสร้างเสร็จหรือว่าผลงานเนาะผลงานเช่นวาดภาพเสร็จสมบูรณ์หรือว่าทำประดิษฐ์อะไรสักอย่างนะคะทำเสร็จสมบูรณ์อย่างเช่นคลิป YouTube นี้ก็เหมือนกันนะคะทำเสร็จแล้วค่ะคือ完成しましたพูดแบบนี้นะครับเช่นอันแรกビルが完成しましたตึกอาคารビルですね完成しましたสร้างเสร็จสมบูรณ์ใช่ไหมビルก็เหมือนผลงานของคนที่สร้างビルเลยเนาะก็เลยเหมือนแบบประมาณนั้นแหละสร้างเสร็จですねようやく作品が完成しましたようやくแปลว่าในที่สุด N4 ですね作品คือผลงานนะคะอาจจะเป็นภาพวาดก็ได้หรืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่า作品ผลงานนะคะเสร็จสมบูรณ์เห็นไหมมักใช้กับพวกผลงานหรือว่าตึกอาคารはい映画が完成するのを待っていますรออยู่นะคะรออะไรว่าการมา完成するのですねการเสร็จทำเสร็จสมบูรณ์นะคะทำอะไรเสร็จก็映画หนังภาพยนตร์ใช่ไหมครับน่าจะกดดันผู้กำกับที่ทำหนังว่าฉันรออยู่นะว่าจะเมื่อไรจะเสร็จว่าเมื่อไรจะเสร็จภาพยนตร์อะไรอย่างนี้นะคะมักใช้กับ作品とかตึกอาคารですねสร้างเสร็จหรือว่าทำผลงานอะไรสักอย่างนะครับเสร็จสมบูรณ์ต้องเสร็จอย่าง 100%นะคะでもね例えばการบ้านเสร็จแล้ว宿題が完成しましたมันแปลกๆ宿題การบ้านนะคะไม่ใช่แบบที่ประดิษฐ์ประดิษฐ์เนาะมันแบบใช้กับสิ่งที่ประดิษฐ์ประดิษฐ์นะคะหรือว่าอาหารก็ได้ทำอาหารเสร็จสมบูรณ์ก็ใช้ได้มันประดิษฐ์ใช่ไหม例えばซักผ้าเสร็จสมบูรณ์ใช้完成ได้ไหมไม่ได้อันนี้คือไม่ใช่แบบผลิตเนาะไม่ใช่ผลงานอะไรนี้อันนี้คือ完成ですはいคำศัพท์สุดท้ายของวันนี้คือ期待ですはいこれがねมันทำให้นักเรียนสับสนแปลว่าความคาดหวังและนักเรียนก็มักถามว่าแล้ว希望ความหวังกับความคาดหวัง期待มันต่างกันอย่างไรก็ถ้าเป็นภาษาไทยนะหวังว่ามันใช้ได้ทั้งสองですがภาษาอังกฤษนะครับมันต่างกันชัดเจนเมื่อกี้希望นะครับแปลว่า hope ใช่ไหมครับแต่ว่า期待นะครับคือ expect มากกว่า expect ถ้าเป็นคำนามก็มาอาจจะเป็นมีอันนี้ด้วยแต่ว่าคำกริยานะคะ expect หวังว่าอันนี้สักอย่างนะคะเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ความคาดหวัง คือคินี้นะครับเป็นคันจิ N3 เนอะคือวันที่กำหนดอะไรประมาณนี้มีความหมายแบบนี้แล้วก็อันนี้คือรอคอยใช่ไหมครับอันนี้คือสำคัญ期待นะคะเนื่องจากมีคำว่ารอคอยดังนั้นผู้พูดนะครับปกติไม่ทำอะไรเลยนะครับแล้วก็รอคอยอยู่ปกตินะครับใช้กับการกระทำของคนอื่นหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นธรรมชาติธรรมชาตินะครับ例えばこれですね、皆さんが合格するのを期待しています。ฉันหวังอยู่นะว่าอะไรคือ合格しますผ่านใช่ไหมนี่คือ皆さんทุกคนですよねทุกคนผ่านฉันหวังอยู่นะว่า皆さんผ่านคือไม่ใช่ว่าผมเป็นคนที่สอบอะคนอื่นทำใช่ไหมคนอื่นผ่านนะคะฉันหวังอยู่นะสิ่งที่ผมทำได้คือรออย่างเดียวอะไรประมาณนี้อย่างเช่นข้างล่างนะครับ運動会が嫌いだからเนื่องจาก嫌いเกลียดですよねเกลียดอะไรก็運動会กีฬาสีですねก็เลย期待していますよก็หวังอยู่นะว่าการฝนตกพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ฝนตกหวังว่าพรุ่งนี้ฝนตกอะไรอย่างนี้อันนี้ก็สิ่งที่ผมทำได้คือรอคอยอย่างเดียวเท่านั้นฉันนะคะไม่ทำอะไรแต่ว่าคนอื่นหรือว่าสิ่งของอะไรสักอย่างนะคะหวังว่าจะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้แต่ว่าส่วน希望しますนะคะส่วนมากเรื่องตัวเองฉันหวังว่าตัวเองนะคะจะเรียนต่อได้เมื่อกี้คำว่า進学ใช่ไหมเรียนต่อตอนที่ไปสัมภาษณ์นะคะฉันหวังว่าเรียนที่นี่นะครับถ้าจะใช้คำว่า希望しますก็เหมือนกับทือรือร้งแต่ว่าถ้า期待しますนะคะฉันไม่ทำอะไรแต่ฉันหวังอยู่นะว่ากรรมการเลือกฉันอะไรอย่างนี้ก็ไม่ดีเนื่องจาก期待นะคะมีคันจิมาชิมัสรออยู่นะคะเหมือนว่าตัวเองน่ะไม่ทำอะไรแต่ว่ารออยู่อะไรประมาณนี้หวังแบบรอ แต่ว่าเพื่อที่จะสอบ N3 นะคะรู้แค่ความหมายก็พอ期待คือคาดหวัง希望คือหวังนะคะมาก็คล้ายกันก็คล้ายกันแต่ว่าไม่มีคำถามที่ถามว่าต่างกันยังไงนะคะก็เลยไม่ต้องรู้แต่ว่าเพื่อที่จะใช้นะคะ ก็วิธีใช้希望กับ期待ไม่เหมือนกันนะคะคำศัพท์ที่จำไว้นะคะคือ期待外れですอันนี้ก็ใช้บ่อยมากนะครับ外れますนะครับคือไม่ถูกต้องอะไรอย่างนี้มีความหมายแบบนี้แล้วก็期待คือความหวังใช่ไหมคาดหวังですよねก็แปลว่าผิดความคาดหวัง ผมมั่นใจว่านักเรียนของผมนะคะม.6 ทุกคนสอบ N3 ผ่านแน่ๆแต่ดูผมก็ปรากฏว่าทุกคนนะคะไม่ผ่าน期待外れでしたฉันหวังว่าอย่างนั้นแต่ว่าผิดความคาดหวัง期待外れでしたใช้อย่างนี้ให้คำศัพท์ที่เรียงวันนี้นะคะ5คำ5คำที่เรียงวันนี้นะคะเป็นคำศัพท์อาการนามนะครับที่ออกบ่อย N3 ใน10 ปีที่ผ่านมานะคะบ่อยที่สุดตอนแรกนะคะอาจจะรู้แค่ความหมายเท่านั้นก็พอแล้วก็ทำข้อสอบไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้าต้องการรู้รายละเอียดมากกว่านี้นะคะอาจจะถามครูไทยหรือว่าอ่านหนังสือเรียนดีกว่าค่ะในฐานะเจ้าของภาษานะคะมันอาจจะช่วยได้น้อยนะคะไม่เยอะเท่าครูไทยแต่ว่าฉันหวัง希望しますว่าช่วย皆さんนะครับได้ ก็จะดีค่ะはいでは終わりますแบบฝึกหัดนะคะそうอธิบายอีกสัก5คำค่อยทำแบบฝึกหัด10คำพร้อมกันนะคะ สวัสดีค่ะ